ฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ได้คู่ชิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ระหว่างอังกฤษกับสเปน ทั้งสองทีมนั้นมีผู้เล่นชั้นยอดอย่างมากมายนะครับ แล้วก็มีผู้เล่นดาวรุ่งที่น่าจับตามองหลายคน หนึ่งในดาวรุ่งที่น่าจับตามองนะครับ ก็คือปีกทีมชาติสเปนนะครับ ซึ่งดาวดวงนี้นั้นจรัสแสงเหลือเกินนะครับ รามิล ยามาล อายุแค่ สิบหก ปี สามร้อยหกสิบสอง วันเท่านั้นนะครับ แต่สามารถที่จะทำประตูในฟุตบอลยูโรรอบสุดท้ายได้แล้วนะครับ โดยยิงลูกยิงสุดสวยนะครับ ในรอบรองชนะเลิศที่สเปนนั้นเจอกับฝรั่งเศสนะครับ ลูกยิงลูกนั้นนะครับ ก็ทำให้ สโมสร ชั้นนำในยุโรปนะครับ จับตามองนะครับ แล้วก็อยากจะได้นักเตะคนนี้ไปร่วมทีมนะครับ แต่ว่าค่าตัวก็คงมหาศาลเหลือเกิน ถ้าจะย้ายจากบาร์เซโลนาไปสโมสรอื่นๆ รามิล ยามาลนั้นนอกจากฝีเท้าที่น่าจับตามองนะครับ มีพรสวรรค์สูงเนี่ย ครอบครัวที่มาที่ไปของยามานก็น่าสนใจนะครับเพราะว่ารามิล ยามาลเองนั้นมีชีวิตในวัยเด็กค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ มาจากครอบครัวของ ผู้อพยพนะครับ คุณพ่อนั้นเป็นชาวโมร็อกโกนะครับ และคุณแม่ก็เป็นชาวอิควาทอเรียนกินีนะครับ ทั้งสองคนนั้นมา สร้างครอบครัวอยู่ในสเปนนะครับ แล้วก็มีลูกชายก็คือรามิล ยามาลนะครับ ในวัยเด็กนั้นยามานนั้นไม่ได้ไปอะคาเดมี่ฟุตบอลนะครับ เหมือนการฝึกฟุตบอลของเด็กๆทั่วไป ตั้งแต่วัยห้าขวบที่เริ่มเล่นฟุตบอลนั้นก็เล่นอยู่ที่ริมถนนเนี่ยนะครับ จนกระทั่งไป เข้าตาของ แมวมองจากบาร์เซโลนานะครับ ซึ่งแมวมองคนนั้นก็คืออินโนเซเต้ ดิอาสนะครับ ซึ่งเป็นแมวมองท้องถิ่นของบาร์เซโลนาก็ชื่นชอบใน ฝีเท้าของ yamal ในวัยเด็กนะครับ ก็ไปเฝ้ามองแล้วก็ซุ่มดูว่าเด็กคนนี้เนี่ยโอ้โหมีพลังในการใช้เท้าซ้ายมากๆนะครับ แล้วก็จับเซ็นเข้าสโมสร เยาวชนของบาร์เซโลนาตั้งแต่ เจ็ด ขวบนะครับ yamal ก็ไปฝึกฟุตบอลกับบาร์เซโลนานะครับ ซึ่งแม้ว่าเส้นทางก่อนที่จะเข้าอะคาเดมี่ของบาร์เซโลนาได้นั้นน่ะค่อนข้างที่จะแตกต่างจากเด็กทั่วไปนะครับ เด็กทั่วไปนั้นอาจจะไปฝึกในแคมป์ฟุตบอลนะครับ แล้วก็มีแมวมองมาดู แล้วก็โค้ชจากแคมป์นั้นก็อาจจะส่งตัวเข้าไปนะครับ จนได้ฝึกฟุตบอลกับสโมสรชั้นนำ แต่ยามานนั้นมาจากฟุตบอลข้างถนนเลยนะครับ แต่ว่าไปเล่นให้กับทีมเยาวชนของบาร์เซโลนานั้นก็ถือว่าโอ้โหทำผลงานโดดเด่นตั้งแต่เป็นเยาวชนนะครับ ตอนแรกนั้นเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆขยับมานะครับ เล่นปีก แล้วก็มาเล่นกองหน้าก็ทำประตูได้เป็นกอบเป็นกำ นะครับ โอกาสของยามานมาถึงนะครับ สามารถที่จะไป ทีมชาติสเปนนะครับก่อนที่จะไปทีมชาติสเปนได้ก็ไปบาร์เซโลนาชุดใหญ่ก่อนนะครับทีมบาร์เซโลนาชุดใหญ่นั้นอ้าแขนรับในเดือนกันยา สองพันยี่สิบสอง เมื่อซาบี้เฮอร์นันเดสนะครับกุนซือชุดใหญ่นั้นพาเขามาซ้อมกับทีมชุดใหญ่ด้วยกันนะครับ แล้วก็สามารถที่จะปรับฝีเท้าเข้ากับ ทีมชุดใหญ่ของบาร์เซโลนาได้เลยนะครับแล้วในวัยเพียงแค่ สิบห้า ปี เท่านั้นนะครับก็สามารถที่จะขึ้นมายึดตำแหน่งตัวจริงในทีมชุดใหญ่ได้นะครับในวัยยังไม่ถึง สิบหก ปีเต็มนั้นก็ได้ลงเล่นนะครับในบาร์เซโลนาที่แข่งในศึกลาลิก้าของสเปนนะครับและได้ลงเล่นใน ศึกเอลกลาซิโก้ด้วยนะครับซึ่งเป็นการเจอกันระหว่างบาร์เซโลนากับเรอัลมาดริดก็ถือว่าเป็นสถิตินักเตะอายุน้อยที่สุดเลยนะครับที่สามารถที่จะเข้ามา ร่วมทีมชุดใหญ่ของบาร์เซโลนาซึ่งประกอบไปด้วยนักเตะระดับโลกมากมายนะครับ ในอายุ สิบหก ปีนะครับในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานะครับในลาลิก้านั้น yamal นั้นลงสนามไปถึง สามสิบเจ็ด นัดนะครับจาก สามสิบแปด เกมก็ถือว่าฟอร์มนั้นโดดเด่นอย่างมากนะครับจนโค้ชทีมชาติสเปนนั้นจะต้องเรียกตัวมาติดทีมชาติจนเดินทางมาแข่งขันยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบสุดท้ายนะครับ yamal นั้นเป็นที่สนใจของโลกโซเชียลนะครับตั้งแต่การเข้ามา ร่วมทีมชาติสเปนนะครับในชุดยูโร สองพันยี่สิบสี่ เพราะว่าถ้าจำกันได้นั้นเขาเป็นคนที่บอกกับสื่อมวลชนนะครับให้สัมภาษณ์กับสื่อว่า มาแข่งขันยูโร สองพันยี่สิบสี่ นี้ต้องเอาการบ้านมาทำด้วยนะครับครูเนี่ยก็จะหาให้เอา iPad มาด้วยนะครับแล้วก็สั่งงานผ่านทางออนไลน์ด้วยนะครับวันไหนที่ ซ้อมไม่หนักเท่าไหร่เนี่ยก็จะมีการเรียนออนไลน์ด้วยนะครับก็เรียกได้ว่าฟุตบอลก็ต้องเตะนะครับการบ้านก็ต้องทำเรียนก็ต้องเรียนด้วยนะครับอันนี้ก็คือเป็นชีวิตของวัยรุ่นอย่าง yamal นะครับก็มีภาพที่เขานั่งทำการบ้านบนโต๊ะนะครับแล้วก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อด้วยว่าถ้าเกิดว่าเข้า รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายมาจนถึงรอบชิงเนี่ยก็หวังว่าคุณครูนั้นจะให้การบ้านน้อยลง ในการใช้ชีวิตของ yamal นะครับแม้ว่าจะเป็นนักฟุตบอลซูเปอร์สตาร์ขนาดนี้นะครับประสบความสำเร็จตั้งแต่วัยเด็กนะครับตอนนี้ก็บาร์เซโลนาก็ให้เงินเดือนอยู่นะครับเดือนละเกือบเกือบสี่ล้านนะครับสัปดาห์ละ สี่หมื่น ยูโร นะครับคือเรียกได้ว่าชื่อเสียงก็มีนะครับเงินทองก็มีแต่ว่าเด็กคนนี้นะครับเป็นเด็กที่อ่อนน้อมถ่อมตนนะครับแล้วก็เป็นเด็กที่กตัญญูรู้คุณนะครับ น่าส่งเสริมอย่างมากเพราะว่าในรายงานของ สำนักข่าวท้องถิ่นของสเปนนะครับก็บอกว่า yamal นั้นใช้เงินในส่วนนี้นะครับไปซื้อบ้านให้กับผู้มีบุญคุณสามคนด้วยกันนะครับก็คือหนึ่งก็คือซื้อบ้านให้กับพ่อนะครับแม้ว่าพ่อจะเลิกกับแม่แล้วก็ เรียกได้ว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันตั้งแต่เด็กๆนะครับก็ซื้อบ้านให้พ่อหลังหนึ่งนะครับซื้อบ้านให้แม่นะครับ แล้วก็ซื้อบ้านให้ยายก็ต้องก็ต้องดูนะครับว่าเส้นทางฟุตบอลของนักฟุตบอลคนนี้นะครับจะไปไกลถึงขนาดไหนนะครับมีคนนั้นบอกว่านี่คือเมสซี่คนใหม่นะครับ นี่คือดาวเด่นที่สุดใน ทีมชาติสเปนคนหนึ่งนะครับที่จะก้าวขึ้นไปสู่สโมสร ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับอาจจะจึงบาร์เซโลนานั้นใหญ่อยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีการย้ายตัวก็จะไป เรอัลมาดริดหรือไปปารีสแซงต์แชร์แมงอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าค่าฉีกสัญญานั้นมหาศาลทีเดียวนะครับเพราะว่าสัญญาที่บาร์เซโลนานั้นนั้นทำไว้นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่ามีทีมไหนอยากจะซื้อยามาลไปร่วมทีมนะครับก็ต้องใช้เงินนะครับไม่ต่ำกว่า สี่หมื่น ล้านบาทนะครับในการฉีกสัญญากับนักเตะวัยรุ่นนักเตะเยาวชนคนนี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าทำสัญญาฉบับใหม่เชื่อได้เลยนะครับว่าค่าเหนื่อยแล้วก็ค่าฉีกสัญญาของยามาลนั้นไม่ได้อยู่แค่นี้แน่ๆนะครับเพราะว่า นักบอลคนนี้นั้นถือว่าเป็น เพชรเม็ดงามของสโมสรบาร์เซโลนานะครับก็คือคงไม่ยอมเสียไปง่ายๆครับก็คือคงจะปลุกปั้นให้อยู่กับสโมสรต่อไปนะครับเหมือนกับที่บาร์เซโลนาเคยปั้นเลโอเนลเมสซี่มาแล้วนะครับเพื่อนๆมีความเห็นยังไงกันบ้างนะครับกับ ฟอร์มการเล่นนะครับแล้วก็อนาคตทางฟุตบอลของยามาลนะครับก็ลองแสดงความคิดเห็นไว้ได้นะครับแล้วก็ถ้ามีเรื่องไหนอยากรู้เพิ่มเติมนะครับก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับเดี๋ยวเราหาข้อมูลมาคุยกัน วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ